สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะมารีวิวนะคะรีวิวแล้วนะคะทุกคนค่ะเป็นการรีวิวนะคะนี่ค่ะ ต้น อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยสาริกาลิ้นทองใบด่างนะคะทุกคนต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ติดอันดับ1 ใน 10นะคะของคนไทยนะคะที่นิยมปลูกกันนะคะตามร้านค้า ตามบ้านเรือนนะคะจะถ้าเกิดปลูกตามร้านค้านะเขาเชื่อกันว่านะคะจะมี ลูกค้า เข้ามาในร้านมากมายนะคะทำมาหากินนะคะค้าขายร่ำรวยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาออกผลหรือออกดอกนะคะยิ่งธุรกิจนะคะยิ่งจะเจริญรุ่งเรือง <laughs> ไปอีกนี่จ้ะทุกคนจริงๆแล้วนะคะสาลิกาลิ้นทองก็จะมี อีกต้นหนึ่งนะคะที่ เป็นสีเหลืองๆออกทองๆนะคะเดี๋ยวไว้วิจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยววิจะทำให้ดูนะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสาลิกาลิ้นทองใบด่างนะคะทุกคน ก็การปลูกของเรานะคะก็จะใช้ดินร่วนนะคะ ผสมดินก้ามปูนะคะสาลิกาลิ้นทองนะคะส่วนมากก็จะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะเป็นไม้มงคลเนาะปลูกไว้ในกระถางแล้วก็เอาไว้ตาม หน้าร้านค้านะคะหรือว่าหน้าองค์กรบริษัทห้างร้านอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อเรียกทรัพย์นะคะ ปลูกในกระถางดินก็เป็นดินร่วนปนทรายได้นะคะการให้ปุ๋ยนะคะก็จะเป็นการให้ปุ๋ยแบบ15 15 15สูตรเสมอเนาะเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยชอบแดดนะคะ ก็เราก็จะให้เขาแบบอยู่แดดลำไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ รดน้ำเนาะ ช่วงเช้าเวลาเดียวนะคะถ้าใครไม่สะดวกรดน้ำช่วงเช้าก็รดน้ำ ช่วงสายๆหรือว่า ช่วงเย็นก็ได้นะคะวันละครั้งเดียวก็พอนะคะ แล้วมีอะไรอีกล่ะจ๊ะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ แยกหน่อหรือเปล่านะคะ จะไม่ค่อยมีไม่เคยเห็นมีหน่อนะคะส่วนมากก็จะเอาไปแบบ ตัดนะคะ จุ่มน้ำยาเร่งรากนะคะตัดแล้วก็ปักชำนะคะแล้วก็เพาะเมล็ดนะคะ ได้นะคะ บางคนนะคะคือบางทีเอาเขาไปทำแบบ ของขลังเนอะเขาจะใช้พวกแบบตรงก้านเนี่ยตรงก้านใบตรงนี้เนอะ เอาไป แกะสลักเป็นรูปนกสาลิกา สายมูต่างๆนะคะจะชอบนะคะ แต่ถ้าตัวที่เป็นสีทองนะคะใบสีทองนะคะก็จะเด็ดหนึ่งใบแล้วก็พกไว้นะคะในกระเป๋าสตางค์นะคะได้เลยนะคะ เพื่อเรียกเงินนะเรียกเงินเข้ากระเป๋าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะไอวี่ก็ นี่นะคะมารีวิวให้ดูนะคะอันนี้ก็ต้นใหญ่นะคะพอสมควรนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวไว้จะเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะวิต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปเลยจ้า